อยู่ให้เหนือคำพูดแย่ๆของศัตรูและปล่อยให้เขาทำลายตัวเขาเอง ในชีวิตของทุกคนล้วนต้องเผชิญกับคำพูด บางคำที่อาจไม่ได้สร้างรอยแผลทางกายแต่กลับทิ้งบาดแผลลึกในจิตใจ คำเสียดสีคำดูหมิ่น คำกล่าวหาที่ไม่มีมูลหรือแม้แต่คำพูดที่มาจากความอิจฉาริษยาอย่างไร้เหตุผล บางครั้งคำพูดเหล่านั้นไม่ได้มาจากคนแปลกหน้าแต่มาจากคนใกล้ตัวคนที่เราไว้ใจหรือคนที่เราเคยให้โอกาสความเจ็บจึงยิ่งทวีคูณและธรรมชาติของมนุษย์มักจะผลักดันให้เราต้องตอบโต้ หรือเอาคืนเพื่อยืนยันคุณค่าในตัวเราเอง แต่คำถามคือนั่นคือทางออกที่ดีที่สุดจริงหรือ ความเงียบไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ การไม่ตอบโต้ไม่ได้แปลว่า เราแพ้ไม่ได้หมายความว่า เรายอมรับคำพูดเหล่านั้นแต่เป็นการเลือกที่จะไม่ให้พลังแก่สิ่งที่ไร้ค่าเป็นการปฏิเสธที่จะให้คำพูดแย่ๆเหล่านั้นกลายมาเป็นภาระในใจเรา ความเงียบอาจเป็นอาวุธที่เฉียบคมที่สุด เพราะในความเงียบมีศักดิ์ศรีความมั่นคง และการควบคุมตัวเองอยู่ในนั้นความเงียบของคนที่มีวุฒิภาวะไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการเลือกไม่ลดตัวลงไปเท่ากับคนที่ใช้คำพูดทำร้ายคนอื่น จิตใจของคนผู้สะท้อนตัวเขาเองคำพูดของคนอื่นไม่เคยสามารถกำหนดคุณค่าของเราได้สิ่งที่เขาพูดออกมาเป็นภาพสะท้อนของตัวเขาเองมากกว่าจะเป็นภาพสะท้อนของเราคนที่เลือกใช้คำพูดเสียดแทงมักเป็นคนที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองในใจความไม่มั่นคงในตัวเองหรือความต้องการแสดงอำนาจด้วยวิธีที่ผิด คนเหล่านี้ไม่ต้องการใครมาทำร้ายพวกเขาจะค่อยๆทำลายตัวเองผ่านคำพูดการกระทำและพลังลบที่เขาปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง ปล่อยให้เขาเผาผลาญตัวเองด้วยไฟที่เขาจุดขึ้นมาเผาคนอื่น เราเลือกได้ว่าจะรับหรือไม่รับคำพูดเป็นเพียงของขวัญที่ใครบางคนยื่นให้กับเราเราไม่สามารถควบคุมได้ว่าใครจะพูดอะไรแต่เราสามารถควบคุมได้ว่าเราจะรับมันหรือไม่ หากมีใครเอ่ยคำพูดดูหมิ่นแล้วเรารับมาใส่ใจ เราก็เหมือนยอมให้เขาเข้ามายึดพื้นที่ในใจเราโดยที่เขาไม่สมควรได้รับมันเลยจงเลือกที่จะไม่รับของขวัญพิษนั้นศัตรูที่แท้จริงอาจไม่ใช่เขาแต่คือใจเราที่หวั่นไหวในท้ายที่สุดสิ่งที่ทำร้ายเรามากที่สุดอาจไม่ใช่คำพูดของศัตรูแต่คือปฏิกิริยาภายในใจเราที่มีต่อคำพูดเหล่านั้น หากเราฝึกใจให้มั่นคงเห็นค่าของตนเองเข้าใจความจริงของชีวิตและยืนอยู่บนความสงบภายในคนที่ใช้คำพูดร้ายๆก็จะกลายเป็นเพียงเสียงรบกวนที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปโดยไม่สามารถฝากรอยแผลใดๆไว้ได้เลย การให้อภัยคือชัยชนะขั้นสูงสุด เมื่อใจเราแข็งแรงพอเราจะเห็นว่าการให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือชัยชนะของคนที่อยู่เหนือเกมของอารมณ์ความโกรธหรือความแค้น เพราะสุดท้ายเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อลบล้างคำพูดของใครแต่เราใช้ชีวิตเพื่อตอบแทนคุณค่าของตัวเราเอง ศัตรูของคุณเผยตัวตนผ่านคำพูด เมื่อคำพูดร้ายๆบอกเล่าเรื่องของเขามากกว่าที่จะสะท้อนถึงคุณ ในโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของอารมณ์ความคิดและพื้นหลังของผู้คนไม่แปลกที่เราจะต้องพบเจอกับคำพูดในแง่ลบคำวิจารณ์ที่ทำร้ายจิตใจหรือแม้แต่การใส่ร้ายโดยไม่มีเหตุผล เมื่อเราได้ยินใครบางคนพูดจาเสียดแทงเราหรือพยายามลดคุณค่าของเราอย่าเพิ่งรีบเชื่อหรือรู้สึกแย่กับตัวเอง สิ่งแรกที่ควรทำคือถอยออกมาและมองคำพูดนั้นอย่างเป็นกลาง เพราะความจริงคือคำพูดเหล่านั้นไม่ใช่การสะท้อนตัวคุณแต่มันคือกระจกที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของเขาเอง คนพูดร้ายคือคนที่ยังไม่สงบภายใน คนที่มั่นคงทั้งทางจิตใจและอารมณ์มักไม่รู้สึกจำเป็นต้องลดทอนใครไม่ต้องการพิสูจน์ตัวเองผ่านการทำร้ายผู้อื่น และไม่รู้สึกดีใจเมื่อเห็นคนอื่นล้ม ในทางตรงกันข้ามคนที่ใช้คำพูดเป็นอาวุธคอยเสียดแทงคนรอบข้างมักกำลังอยู่ในภาวะที่เปราะบางพวกเขาอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแรงผลักดันให้พูดร้ายต่อคนอื่นนั้นมาจากความไม่มั่นคงในใจของตนเองเช่น ความอิจฉาที่ไม่มีใครเห็น ความเกลียดตัวเองที่ซ่อนลึก ความรู้สึกต่ำต้อยที่พยายามกลบด้วยการกดคนอื่นให้ต่ำกว่า การพูดทำร้ายคนอื่นจึงเป็นเหมือนการร้องขอความสนใจอย่างเงียบๆหรือเป็นการต่อสู้กับบาดแผลที่เขายังไม่เคยรักษา คำพูดร้ายๆคือควันพิษจากไฟในใจของเขา คำพูดไม่ใช่แค่เสียงมันคือพลังงานทางอารมณ์ที่ถูกส่งออกมาจากภายใน คำพูดในทางบวกมักออกมาจากใจที่อบอุ่นมั่นคงและมีเมตตา ขณะที่คำพูดในทางลบมักออกมาจากใจที่บอบช้ำอึดอัดและกำลังลุกเป็นไฟ ลองนึกภาพว่าคำพูดร้ายๆเปรียบเสมือนควันพิษที่ลอยออกมาจากไฟในใจเขาเอง ไฟแห่งความโกรธความริษยาหรือความทุกข์ที่เขายังควบคุมไม่ได้ และควันนั้นอาจลอยมาถึงเรา แต่ถ้าเราไม่สูดมันเข้าไปมันก็ไม่สามารถทำร้ายเราได้ วันหนึ่งหากไม่มีใครเติมเชื้อไฟให้ หากไม่มีใครเล่นเกมอารมณ์กับเขา ไฟนั้นจะย้อนกลับไปเผาเขาเอง เพราะไม่มีใครอื่นให้โทษไม่มีใครอื่นให้ทำร้าย เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าและไฟในใจที่ตัวเองก่อขึ้น อย่าเก็บคำพูดของเขามาเป็นนิยามของตัวคุณ เมื่อได้ยินคำพูดที่แย่อย่าเพิ่งถามว่าฉันผิดอะไร แต่ให้ถามว่าเขากำลังพยายามปกปิดอะไรในใจของเขาเอง เพราะบ่อยครั้งคำวิจารณ์ที่แรงที่สุดมักไม่เกี่ยวกับเราเลยแต่มันคือการระบายสิ่งที่เขารู้สึกต่อชีวิตตัวเอง อย่าให้คำพูดของคนอื่นกลายเป็นภาพสะท้อนที่คุณใช้มองตัวเอง จงรักษาภาพลักษณ์ที่คุณรู้จักในตัวเองไว้ให้มั่น และเลือกที่จะเชื่อเสียงจากข้างในมากกว่าเสียงจากข้างนอก การตอบโต้ไม่ช่วยให้คุณชนะ แต่การนิ่งอย่างมีสติคือชัยชนะที่แท้จริง เมื่อมีใครบางคนทำร้ายเราด้วยคำพูด หรือการกระทำที่ไม่เป็นธรรมสัญชาตญาณแรกของมนุษย์คือ การโต้กลับ เรารู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเองต้องอธิบายต้องตอบให้คนอื่นรู้ว่า ความจริงคืออะไร หรืออย่างน้อยก็ต้อง เอาคืนให้สาสม เพื่อให้ศัตรูรู้สึกเจ็บอย่างที่เรารู้สึก แต่ในความเป็นจริงแล้วการตอบโต้โดยใช้อารมณ์มักไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น แถมยังเสี่ยงที่จะกลายเป็นเหยื่อซ้ำด้วยการลากตัวเองลงไปอยู่ในเกมของคนที่ไม่หวังดี คุณไม่ได้แพ้เพราะคุณไม่ตอบโต้ ในโลกที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าการเงียบคือความอ่อนแอ การไม่พูดคือการยอมแพ้ การไม่สวนกลับคือการยอมให้คนอื่นเหยียบย่ำ ลองมองใหม่ บางครั้งการไม่ตอบโต้คือการแสดงพลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะคุณกำลังเลือกไม่ลดตัวลงไปเล่นเกมเดียวกับคนที่หวังร้าย เมื่อคุณไม่ตอบโต้ คุณไม่ได้แสดงว่าเขาชนะ แต่คุณแสดงว่าเขาไม่มีอำนาจใดๆเหนือคุณเลย ไม่สามารถดึงคุณลงไปในอารมณ์ต่ำๆได้ ไม่สามารถเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนแบบเดียวกับเขาได้ ความสงบไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่มันคือการควบคุมตนเองขั้นสูง การสงบนิ่งท่ามกลางคำพูดร้ายๆหรือการยั่วยุ ไม่ใช่สิ่งที่คนอ่อนแอทำได้ มันคือทักษะ คือวุฒิภาวะทางอารมณ์ คือสัญญาณของคนที่รู้เท่าทันเกมของอีกฝ่าย การตอบโต้แบบฉับพลันด้วยความโกรธทำได้ง่าย แต่การนิ่งอย่างมีสติต้องใช้พลังภายในมหาศาล คนที่ตอบกลับด้วยความสงบไม่ใช่เพราะเขายอมแพ้ แต่เพราะเขารู้ว่าพลังของฉันไม่ได้มาจากคำพูดของคุณ การโต้กลับมักทำให้คุณกลายเป็นแบบเดียวกับเขา สมมติว่าศัตรูของคุณพยายามใส่ร้ายบิดเบือน หรือพูดจากกระทบกระเทียบ คุณรู้สึกเดือดดาลและเลือกจะสู้กลับด้วยคำพูดที่รุนแรงเพื่อเอาคืน ผลที่ได้คือ คุณอาจชนะในคำพูดแต่เสียพลังงานเสียศักดิ์ศรีและเสียความสงบ คนรอบข้างที่เฝ้าดูเหตุการณ์จะเห็นเพียงภาพของสองคนที่ทะเลาะกัน โดยไม่ได้รู้ว่าใครเริ่มก่อน คุณอาจถูกลากเข้าไปในดราม่าวงเวียนไม่รู้จบ ในท้ายที่สุดคุณอาจกลายเป็นคนที่เหมือนเขา และนั่นคือสิ่งที่เขาอยากให้เกิดมากที่สุด เพราะมันพิสูจน์ว่าเขามีอำนาจเหนือคุณ ความเงียบของคุณคือคำตอบที่เสียงดังที่สุด คำตอบที่ดีที่สุดบางครั้งไม่ใช่คำพูด แต่คือพฤติกรรมที่สงบนิ่ง คือการเดินต่อไปในทางของคุณ โดยไม่หันกลับไปมองหรือเสียเวลาอธิบายให้คนที่ไม่อยากเข้าใจ ความเงียบไม่ใช่การหนีแต่มันคือการเลือกที่จะไม่เปลืองพลังใจกับสิ่งไร้ค่า จงให้ความเงียบของคุณเป็นการบอกว่า ฉันไม่จำเป็นต้องตอบโต้เพราะชีวิตฉันมีค่ากว่าเกมเล็กๆที่คุณพยายามชักชวนให้ฉันเล่น ชัยชนะที่แท้จริงคือการไม่สูญเสียตัวตนของคุณเอง คุณอาจเอาชนะด้วยคำพูด แต่ถ้าคุณต้องกลายเป็นคนโกรธเกลียดและเจ็บปวดเหมือนเขา นั่นคือชัยชนะปลอมๆที่มีราคาสูงเกินไป ชัยชนะที่แท้จริงคือการยังคงเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดี แม้ในวันที่ถูกกระทบ แม้ในวันที่ถูกยั่วยุ แม้ในวันที่รู้สึกอยากสวนกลับสุดหัวใจ อย่าให้ใครพรากคุณไปจากความสงบความสุขและคุณค่าที่แท้จริงในตัวคุณ ความเงียบคืออาวุธของผู้มีวุฒิภาวะ เพราะไม่ใช่ทุกสนามต้องใช้คำพูดในการต่อสู้ ในโลกที่เสียงดังมักถูกมองว่าเป็นอำนาจ และคนพูดเก่งมักถูกเข้าใจว่าเป็นผู้ได้เปรียบ การเลือกเงียบจึงอาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นการยอมแพ้หรือขี้ขลาด แต่ความจริงตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เพราะความเงียบไม่ใช่การถอยหนีแต่มันคือการเลือกอย่างมีสติ เลือกไม่ตอบโต้กับเรื่องไร้สาระ เลือกไม่แสดงอารมณ์เพียงเพราะถูกยั่วยุ และเลือกเก็บพลังไว้ใช้กับสิ่งที่สำคัญจริง ฮ่าฮ่าความเงียบรักษาศักดิ์ศรีและรักษาหัวใจของคุณ เมื่อมีคนพูดจาทำร้ายคุณ โดยเฉพาะในที่สาธารณะหรือท่ามกลางผู้คน คุณอาจรู้สึกแค้นอยากโต้กลับทันที แต่ทุกคำพูดที่คุณพูดกลับไปด้วยความโกรธจะกลายเป็นอาวุธย้อนกลับมาทำร้ายคุณเอง การเลือกเงียบในเวลานั้น ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีคำพูดโต้ตอบ แต่เพราะคุณเข้าใจว่าคำตอบที่ดีที่สุดบางครั้งคือการไม่ให้ค่าเลยแม้แต่นิดเดียว คนที่พูดแย่ๆต่อผู้อื่นต่อหน้าคนอื่นกำลังเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาโดยที่ไม่รู้ตัว และยิ่งเขาพูดมากเท่าไรโลกก็จะยิ่งมองเห็น ความน่าเชื่อถือลดลง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ความเงียบบอกถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ ความเงียบที่มาจากการมีสติไม่ใช่การเก็บกด แต่มันคือการควบคุมตัวเองอย่างมีพลัง คือการเลือกไม่ถูกลากเข้าไปในวงจรของอารมณ์ต่ำ เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณรักษาไว้ได้นานที่สุดคือความสงบของจิตใจตัวเอง คนที่มีวุฒิภาวะสูงมักไม่พยายามชนะในทุกสนาม โดยเฉพาะสนามที่ไม่มีค่าอะไรเลยตั้งแต่แรก ใครที่พูดจาไม่ดีบ่อยๆ มักสูญเสียพลังโดยไม่รู้ตัว การพูดจาว่าร้ายดูถูกหรือเสียดแทงคนอื่น อาจให้ความรู้สึกว่าได้เปรียบหรือเหนือกว่าในช่วงแรก แต่ระยะยาวมันกลับสร้างภาพลักษณ์ที่สึกหรอในใจคนฟัง คนพูดไม่ดีต่อผู้อื่นเป็นนิสัยมักไม่ได้รับความเชื่อถือแท้จริงจากใคร ผู้คนอาจเกรงใจเขาแต่ไม่เคารพ อาจฟังเขาแต่ไม่ศรัทธา และเมื่อถึงวันที่เขาต้องการคนอยู่ข้าง เขามักจะพบว่าตัวเองยืนอยู่ลำพัง คนพูดมากอาจดูเด่นในวันนี้ แต่คนที่นิ่งจะเด่นในวันข้างหน้า ในโลกที่ทุกคนแย่งกันพูดแย่งกันแสดงออก คนที่เลือกนิ่งในเวลาที่ควรนิ่ง กลับเป็นคนที่ผู้คนจะหันไปฟังเมื่อต้องการคำพูดที่มีคุณภาพจริงๆ เพราะคำพูดของเขาไม่ได้ออกมาง่ายๆจากอารมณ์ แต่มาจากความคิดที่ลึกซึ้งและตั้งอยู่บนหลักของความเข้าใจ คำพูดอาจสร้างอิทธิพลได้ชั่วครู่ แต่ความนิ่งสร้างความน่าเชื่อถือได้ยาวนาน จงอย่ารีบใช้คำพูดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง เพราะบางครั้งการนิ่งเงียบ กลับเป็นการแสดงออกถึงความมั่นคงในตัวตน มากกว่าการพูดออกไปหลายร้อยประโยค คนที่พูดจาแย่กับคุณจะค่อยๆทำลายภาพลักษณ์ของเขาเอง และในที่สุดคนรอบข้างจะเห็นความจริง โดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปาก ความเงียบที่มีสติคืออาวุธของผู้มีวุฒิภาวะ และเป็นเกราะป้องกันที่ทรงพลังที่สุดในสนามของอารมณ์ ให้การกระทำของคุณเป็นคำตอบ เพราะเสียงของผลงานดังกว่าคำพูดเสมอ ในโลกที่เต็มไปด้วยคำพูด ทั้งคำชื่นชมคำวิจารณ์และคำดูถูก สิ่งที่หนักแน่นและจริงแท้ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราพูดกลับไป แต่คือสิ่งที่เราทำให้เห็น การกระทำคือภาษาที่ทรงพลังที่สุด และบ่อยครั้งมันชัดเจนกว่าคำพูดเป็นพันประโยค เมื่อคุณถูกดูถูกอย่าตอบกลับด้วยปาก ให้ตอบกลับด้วยชีวิต หลายครั้งในชีวิตคุณอาจพบกับคำพูดที่เจ็บแสบ คำกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมหรือสายตาที่มองคุณอย่างดูแคลน สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณโกรธเสียใจ หรือรู้สึกหมดกำลังใจ แต่จงจำไว้อย่างหนึ่งว่า คนที่มั่นคงในตัวเองไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวตนให้ใครฟัง เพราะวันหนึ่งผลงานจะเป็นสิ่งที่อธิบายทุกอย่างแทนคุณได้เอง คุณไม่จำเป็นต้องพูดว่า ฉันเก่ง หรือฉันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด แค่เดินหน้าพัฒนาตัวเองทำสิ่งที่รักให้ดีที่สุด และมีชีวิตที่คุณภูมิใจ นั่นคือการตอบกลับที่สง่างามที่สุด ความสำเร็จเงียบๆมีพลังทำลายล้างสูง ไม่มีอะไรเจ็บสำหรับคนดูถูกคุณได้เท่ากับการเห็นคุณไปได้ไกลกว่าที่เขาคาดไว้ เพราะความสำเร็จของคุณจะเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อน ความผิดพลาดของการตัดสินคนด้วยอคติ คุณไม่ต้องย้อนกลับไปเถียงกับคนที่ดูแคลน ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องโพสต์ตอบโต้ เพียงแค่ใช้ชีวิตของคุณเป็นหลักฐานว่าเขาคิดผิด และเมื่อถึงวันนั้นคุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย เพราะเขาจะเงียบไปเองด้วยน้ำหนักของสิ่งที่คุณสร้าง จงเลือกโฟกัสที่เป้าหมายของคุณ ไม่ใช่เสียงรบกวนรอบข้าง เสียงจากภายนอกไม่มีอำนาจใดๆ ถ้าคุณไม่เปิดประตูให้มันเข้ามา จงใช้พลังของคุณกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ คือการเติบโตของตัวคุณเอง ฝึกฝนทุกวันแม้ไม่มีใครเห็น ทำสิ่งดีแม้ไม่มีใครชม รักษาเป้าหมายแม้จะมีคนหัวเราะเยาะคุณ เพราะในที่สุดคนที่อดทนและพัฒนาตัวเองอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า จะกลายเป็นคนที่ยืนอยู่สูง โดยไม่ต้องเหยียบใคร ปล่อยให้เขาเฝ้ามองแล้วหายไปจากเส้นทางของคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องลากศัตรูไปด้วยในทุกย่างก้าว เพราะเมื่อคุณเดินไกลขึ้นเดินเร็วขึ้นและเติบโตขึ้น คนที่เคยพูดจาทำร้ายคุณจะตามไม่ทัน และหลุดออกจากเส้นทางชีวิตคุณไปเอง ยิ่งคุณประสบความสำเร็จแบบไม่ต้องแก้ตัว ยิ่งเขาจะรู้สึกเล็กลงในใจตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ในท้ายที่สุด คำตอบที่ดีที่สุดต่อคำดูถูกคือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ การยกระดับตัวเองขึ้นไปให้สูงกว่าเสียงต่ำๆที่พยายามลากคุณลง ไม่ใช่ด้วยคำพูดที่แหลมคมแต่ด้วยความเงียบที่มั่นคง ไม่ใช่ด้วยความแค้นแต่ด้วยความสำเร็จที่ไม่อวดอ้าง เพราะคนที่ใช้คำพูดทำร้ายคนอื่น จะต้องอยู่กับความว่างเปล่าที่ตัวเองสร้าง แต่คนที่ใช้ชีวิตตอบกลับคำพูดเหล่านั้น จะมีสิ่งที่ยืนยาวกว่าคำดูถูกทุกคำ นั่นคือศักดิ์ศรีของความพยายาม และผลลัพธ์จากความอดทน ปล่อยให้เขาทำลายตัวเอง เพราะคนที่หวังร้ายต่อผู้อื่น ไม่มีทางพบความสงบจากภายใน เมื่อคุณเจอกับใครบางคนที่ตั้งใจจะบั่นทอนคุณ ไม่ว่าจะผ่านคำพูดการกระทำหรือพฤติกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะรู้สึกโกรธเสียใจหรืออยากเอาคืน แต่จงจำไว้อย่างหนึ่งว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เพราะคนแบบนั้นจะทำลายตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องแตะต้องเขาด้วยซ้ำ พลังงานลบคือห่วงโซ่ที่ผูกเขาไว้กับความทุกข์ คนที่ใช้ชีวิตด้วยเจตนาแย่ๆ เต็มไปด้วยความอิจฉาการเปรียบเทียบการใส่ร้ายหรือความเกลียดชัง กำลังใช้พลังงานของตัวเองไปกับสิ่งที่ไม่มีวันทำให้ชีวิตดีขึ้น เหมือนคนที่พยายามโยนโคลนใส่คนอื่น มือของเขาจะเลอะก่อนเสมอ และเมื่อทำซ้ำบ่อยๆ เขาจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ไม่ว่าจะในที่ทำงานในความสัมพันธ์หรือในสังคม เพราะพลังลบของเขาไม่ได้ส่งผลเฉพาะกับเป้าหมายของเขาเท่านั้น แต่ยังทำลายคุณภาพชีวิตของเขาเองด้วย ความสัมพันธ์จะพังความเชื่อถือจะหาย คนที่พูดจาไม่ดีถึงคนอื่นเป็นประจำ มักไม่รู้เลยว่าคนรอบตัวก็ฟังอยู่และค่อยๆ จดจำ คนแบบนี้จะกลายเป็นคนที่ใครก็ไว้ใจไม่ได้ เขาจะถูกตัดออกจากวงพูดคุยสำคัญสำคัญโดยไม่รู้ตัว โอกาสดีๆจะค่อยๆหายไป แม้แต่คนที่เคยเชื่อใจก็จะเริ่มถอยห่าง เพราะไม่มีใครอยากผูกมิตรกับคนที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและพลังลบ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการโดดเดี่ยวที่เขาสร้างขึ้นเอง ไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่คือกฎธรรมชาติของชีวิต นี่ไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมหรือโชคลาง แต่คือกฎธรรมชาติที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตจริง เมื่อคุณทำดีความไว้วางใจจะเติบโต เมื่อคุณใส่ร้ายความน่าเชื่อถือจะถอยหลัง เมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยความเกลียดชังคุณจะไม่มีพื้นที่สำหรับความสุขหลงเหลืออยู่เลย ทุกการกระทำมีผลสะท้อนกลับเสมอ และเมื่อถึงจุดหนึ่งคนที่เคยทำลายคนอื่นจะเหลือแค่ตัวเขาเองกับเศษซากที่เขาสร้างไว้ คุณไม่ต้องทำอะไรแค่เดินต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องหยุดเดินเพื่อไปเถียงกับใคร หรือหันกลับไปแก้มือกับคนที่ไม่ต้องการฟังความจริง จงใช้พลังของคุณกับการเดินหน้าต่อ กับสิ่งที่สร้างสรรค์กับเป้าหมายของชีวิตและกับความสงบภายใน เพราะในขณะที่เขามัวแต่จ้องทำลายคนอื่น คุณกำลังสร้างโลกของคุณให้มั่นคงขึ้นทุกวัน จงปล่อยให้คนที่หวังร้ายอยู่กับพลังลบของตัวเอง อย่าให้เขามีอำนาจมากพอที่จะเบี่ยงเบนคุณออกจากเส้นทางชีวิตของคุณ เขาอาจทำเสียงดังทำให้คุณหวั่นไหว หรือทำให้คุณเสียใจในบางครั้ง แต่สุดท้ายแล้วคนที่เดินบนทางที่ดีจะไปได้ไกลกว่าเสมอ เพราะคุณไม่ได้เสียเวลาทำลายใครแต่ใช้ชีวิตในการสร้างสิ่งที่มีคุณค่า และเมื่อถึงวันหนึ่งที่คุณหันกลับไปมอง คุณจะเห็นเพียงเงาจางๆของคนที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้คุณเสียใจ แต่ตอนนี้เขากำลังล้มลงด้วยน้ำมือของตัวเอง อยู่ให้เหนือคำพูดแย่ๆของศัตรูคุณ ไม่ได้แปลว่าให้ยอมรับแต่คือการไม่ยอมให้อะไรต่ำต้อยมาฉุดคุณลง เวลาที่ใครสักคนใช้คำพูดในทางลบใส่คุณไม่ว่าจะเป็นการดูถูกเสียดสีหรือบั่นทอน คุณไม่จำเป็นต้องนิ่งเฉยเพราะยอมรับ แต่เพราะคุณเลือกแล้วว่าจะไม่เสียเวลามีชีวิตอยู่ในเงาของคำพูดนั้น การอยู่เหนือคำพูดแย่ ฮ่าฮ่า ไม่ได้หมายความว่ายอมให้ แต่คือไม่ยอมเสียพลังงานให้ ปฏิเสธอำนาจของคำพูดที่ไม่มีค่าด้วยท่าทีที่มั่นคง ทุกครั้งที่คุณตอบโต้ด้วยอารมณ์ คุณกำลังมอบพลังของคุณให้กับคนที่ไม่คู่ควร แต่เมื่อคุณสงบนิ่งแน่วแน่และไม่ยอมให้อะไรข้างนอกมาทำลายภายในของคุณได้ คุณกำลังประกาศว่าฉันมีอำนาจควบคุมตัวเอง คำพูดของเขาคือฝุ่น ความมั่นคงของคุณคือภูเขา คุณค่าของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยความเห็นของใคร ศัตรูของคุณไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์ประเมินคุณ เพราะเขามองคุณจากมุมแคบมองผ่านกรอบของอคติความอิจฉาหรือแม้แต่ความไม่เข้าใจ อย่าให้เสียงของใครก็ตาม มีค่ามากไปกว่าเสียงของคุณเองในใจ ไม่มีใครรู้ดีเท่าคุณว่าคุณเดินมาไกลแค่ไหน และไม่มีใครมีสิทธิ์บอกว่าคุณควรเป็นใครยกเว้นตัวคุณเอง ใช้พลังของคุณกับสิ่งที่มีค่า ทุกครั้งที่คุณตอบโต้คนที่เหยียบย่ำคุณ คุณกำลังหันหลังให้เป้าหมายของตัวเองเพื่อไปสนใจเสียงรบกวน แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเดินต่อไป ด้วยความสง่างามด้วยความตั้งใจด้วยความสุขุม คุณจะพบว่าพลังงานของคุณมีค่ามากเกินกว่าจะเสียให้กับเรื่องเล็กน้อย เอาพลังนั้นมาใช้สร้างสิ่งดี ฮ่าฮ่า พัฒนาเป้าหมายเติมฝันให้สำเร็จและใช้ชีวิตในแบบที่คุณภูมิใจ คำพูดร้ายๆจะย้อนกลับไปหาผู้พูดเสมอ ในระยะยาวโลกมีวิธีของมันในการจัดการกับพลังลบ คนที่ใช้ปากทำร้ายคนอื่น จะค่อยๆสูญเสียความเชื่อถือความสัมพันธ์และโอกาสในชีวิต โดยไม่ต้องมีใครไปลงโทษเขาเลย เพราะไม่มีใครสามารถปลูกต้นไม้ดี ฮ่าฮ่า จากเมล็ดที่เต็มไปด้วยพิษได้ จงใช้ชีวิตของคุณให้แตกต่างจากเขา แล้วปล่อยให้คำพูดแย่ๆนั้นกลับไปทำลายเจ้าของมันเอง การอยู่ให้เหนือคำพูดแย่ๆไม่ใช่การยอมตกเป็นเหยื่อ แต่คือการเลือกทางที่สง่างามกว่า เป็นการปกป้องพลังของคุณไม่ให้ถูกพรากไปโดยคำพูดที่ไม่มีน้ำหนัก คุณมีคุณค่ามากกว่าการตอบโต้ความเกลียดชังด้วยความเกลียดชัง ใช้ชีวิตให้เต็มที่ มั่นคงในตัวเอง และอย่าให้ใครก็ตามมีอำนาจพอที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง เพราะในท้ายที่สุด สิ่งเดียวที่ทำให้คำพูดแย่ๆมีพลัง คือการที่คุณเชื่อ มัน อย่าให้คำพูดของคนที่ไม่รู้จักหัวใจคุณมาเป็นตัวกำหนดคุณค่าของชีวิตคุณ อย่าใช้เวลาอธิบายตัวเองให้กับคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจอยู่แล้ว และอย่าลืมว่าความเงียบความสงบและความสำเร็จของคุณ คือคำตอบที่ดังกว่าคำพูดใด ฮ่าฮ่าจงเดินต่อไปด้วยศักดิ์ศรีและความมั่นใจ ปล่อยให้ศัตรูของคุณพ่ายแพ้ต่อความคิดลบของเขาเอง และให้ทุกย่างก้าวของคุณเป็นหลักฐานว่า คนที่เลือกยืนอยู่เหนือคำพูดต่ำๆนั้นย่อมไม่ต้องก้มลงสู้กับใคร